สวัสดีค่ะ
เราจะมารีวิวลูกโป่งน้ำซื้อมาจากไหนอ่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวลูกโป่ง
น้ำ
ใช่ค่ะ เราซื้อมาจากที่ร้านทุกอย่าง 20 บาท อันนี้ก็ 20 บาทเหมือนกัน มี 37 ลูกนะคะ ใช้เวลาเขาบอกว่ามีใช้เวลาทำ 60 วินาที เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเล่นยังไงนะคะ น้องบัวอยากเล่นหรือยังคะ อยากเล่นหรือยังคะ
อยากเล่นแล้ว
ไปกัน
เลย
เดี๋ยวเราจะเอาน้ำนะคะ ใส่ลงไป เขาจะมีนี่
ก็แตก
มีจุกด้านนี้ เดี๋ยวเราเอาใส่ยางใส่ตรงไปตรงนี้นะคะ
ว้าว พังเล
โอ้ดูสิดูสิ
ย พังเลยอ่ะ
ค่อยๆพองมาแล้วเห็นไหม ว้าว
พังแล้ว
ดูสิเขาจะได้ใหญ่สุดเท่าไหร่ โหหนักเหมือนกันนะเนี่ยมือแม่สั่นแล้ว โอ้หนัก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  โอ้ดูสิอ่ะเดี๋ยวแม่จับดีๆ นี่วู ว้าว
มัน จะเสียง
จริงๆถ้าเกิดว่าน้ำหนักอันไหนได้เขาจะผูกให้เลยอัตโนมัติดีมากๆเลย ดูสิคะ ชอบไหมคะน้องบัว นี่ไหนน้องบัวโชว์สิลูกลูกที่เขาผูกให้อัตโนมัติ น้องบัวอย่าเพิ่งทำแตกสิคะลูกนี่เอามาให้ดูสิ นี่น้องบัวก็บีบเล่นสนุกเลย สนุกไหมคะ นี่น้องบัว เดี๋ยวเราจะสาธิตวิธีดึงนะคะดึง นี่น้องบัวดูสิคะนี่ดึงได้เป็นลูกๆเลยเห็นไหม นี่แม่วางให้ใกล้ๆ ตึ๊บ เขาผูกให้เรียบร้อยเลยนะคะเนี่ย นี่น้องบัว เห็นไหมน่ารักมากเลยว้าวว้าวว้าว
บีบให้ท่านผู้ชมดูไหมเนี่ย
ให้ท่านผู้ชมดูไหมคะน้องบัวก็บีบได้เหรอคะ กิจกรรมนี้นะคะแนะนำให้เล่นเสร็จแล้วก็อาบน้ำเย็นเข้าไปทานข้าวขึ้นนอนเลย ใช่ไหมคะ พอมันเลอะแน่นอน นี่น่ารักมากเลย น้องบัวผู้ไม่เคยกลัวอะไร
เอาสีส้มไหม
นี่ สนุกไหมคะ
โอ้ยมัน เลอะ